อ่ะมาเลยครับมาเลยเอา
โอเคค่ะ
นั่งลง
ขอบคุณนะคะ
รับเสียงนั่งลง
ครับ ภาษาว่าแวะมาหาหนูบ่อยๆนะคะ
เอ้แฟนเขาลงในห้องน้ำ ที่มาดูใน
นี่ครับ
เมื่อก่อนเขา
ขี้อ่อนครับ
เดินอะไรได้
โอ้โถยแม่ตะนอนไหมสีโบ
เสียง
ตัดออก ถึง พ่อไป เสียง
เออใช่ไหม
สา
เอาตัวมาให้กันได้ไง
สาอย่าตัวให้เขาสิสา
นี่มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
รับรางวัลได้ไหม
มาเก็บทิปเร็ว เก็บทิป ค่ากล้วยก่อนเร็ว
สา
เขาจะเอาหางกอดข้ออย่างนี้นี่
เขาห่วงพ่อเขาเนี่ย
งอนแล้วงอนแล้ว
เขาไม่เอาพ่อเขาหรอกนั่น
งอน
ก่อนแล้ว
ดู
อ๋อเขาห่วงพ่อเขา
มารับคะแนนกันเร็วรับคะแนนกันเร็ว
ครับ ติดพ่อครับ
เขาไม่เอาหรอกพ่อเธออะ
รับคะแนนกันเร็วมา
งอน
เขาจะกอดไว้ตัวพ่อเขาไปไหน
สวัสดีครับ
ต้นไหนต้นไหนสุพรรษา
ตัวนี้ครับ
สุพรรษา
สา
สา
เอ้ย มาเลยครับมาเลยไม่เป็นไรครับ
กันนิสัยดีสา
อ้าว
สา
เอ้ย
สา
อะไร
ดูแต่ไปที
โอ้เห็นกล้วยอยู่นู่น
ว่าจะไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากไหนครับนี่
อาจจะตึก
โอ้สตึก
ตึกนี้ออกไปนี่เรื่อยๆมันนี่ออกไปทางนี้ก็ได้ ออกไปทางที่ก็ได้
ทางนี้ก็ไปจะไหนดีถึงว่าออกไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไปได้ ทางนี้ก็ออกได้ออกไปมีแต่ทาง
มันทะลุหมดครับ
เรียบหมดแล้วครับ เนี่ย
สาวน้อย
ไปการที่ออกไปตรงที่เขาแสดงสถานที่นั่นไปตรงไหนครับ ไปนี่แหละครับไปนี่อ๋อครับไกลบ่ครับ
นี่ครับตรงไปนี่ครับ
อันนี้ไกลไกลกว่าอันนี้มันไปสตึกอันนี้ไกลกว่า
เนื้อตรงนี้ใช่ไหมคะ
นู้นเลี้ยวทางนี้
ถ้าไปแสดงสร้างก็ไป
ทางข้างโค้งนี่ทางข้างโค้งเขาเลี้ยวมา
รูดมา
นั่นแหละ เด็กหน่อยอยากไปซื้อของบอกเขาแสดง
ป้อนเลยครับ เขาป้อนได้เลยครับ
ไปนี่อีก
โอ้
จากนี้ไปบ่ไกลบ่
สวัสดีสวัสดีสวย สวัสดี สวัสดีสวย พวกเขาด้วยนี่
สวัสดี
ไปบ้านเลยไปตึกไปเฮาเลยกับไป
สวัสดีสวัสดีสวย พวกเขา
ผมออกไปนี่ตรงนี้
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ โอ้โหหิว วันนี้ก็มี แขก FC นะครับมา
ออกด้วยครับมาออกมา
ป้อนโอ้โถย ว้า อร่อยไหม โอ้โถย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ครับ
ถ่ายรูปได้ครับ
อยู่ใกล้ให้พ่อใหญ่ครับ
ไม่ไปพักผ่อน
ไม่กล้าไป
ไปเลยครับไปเลยถอยโอ้
มาเลยไป
ถอย
ได้เร็ว
มาเดินมา
ข้ากัน
ไปแล้ว
โอ้ถอย
สายไม่ยอมเสียนะสายนะ
ครับ คิดดู คุณแม่ก็จะไปป้อนโอ้ถอย ป้อนพ่อใหญ่ครับ โอ้พ่อใหญ่ ครับโอ้ นี่ครับ ก็ ไม่โอ้เฮา
อะไรสู่ท้องเวลาเขาปีมาเขาบอก supansa วิ่งตาม
ครับ ก็มาจาก อำเภอสตึกเรานะครับไม่ไกลนะครับโอ้
โอ้ ให้ลูกกับพี่เพิ่นเนี่ยเบิ่งน้อยยูทูบนะ
ครับ ถ่ายยังไงบ่
เอาไป
อ้าว
เพิ่นนะ
ให้เลยครับให้เลย
เราเบิ่งเป็น FC เพิ่นนะ
อ่า โอ้
นี่ supansa
อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับคนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งครับ
มาเลยเลยครับ
ถอยโอ้ นี่ครับให้บริการ
พี่จุ๊บไปแล้ว คุณพี่ยังครับนี่
วาสนาค่ะ
โอ้
พี่วาสนาจุ๊บแก้มไปแล้ว
พี่วาสนานะ
supansa ก็เป็น FC เขาไง ให้supansa FC เราดูมาตั้ง
โอ้
ยูทูบก็ดูประจำเวลาเหงานี่ดูแต่พี่เขาเนี่ย
เดี๋ยวมาถ่ายด้วยกันก็ได้ครับ
เข้าไปถ่ายด้วยกันก็ได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องปาล์มมาถ่ายให้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอถ่ายให้
ที่เขาดังนักก็ยูทูบเขาหลายๆแสนคนนั้นน่ะถึงเมืองนอกเลยนั่นน่ะ
โทรศัพท์เดี๋ยวผมถ่ายให้
ที่เขาห่วงห่วงพ่อใช่ไหมที่บอก
ไม่เขานิสัยดีมากสุพรรษาน่ะ
ใช่ครับ
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
นี่ ต้นโอ้ครับพี่สาว
แม่น่ารักนะ
มาเลยครับมาเลยเอา
โอเคค่ะ
นั่งลง
ขอบคุณนะคะ
เสียงนั่งลง
ครับ ภาษาบอกไว้มาหาหนูบ่อยๆนะคะ
เอ้แฟนเขาลงในห้องน้ำ พี่มาดูใน
นี่ครับ
เมื่อก่อนเขา
ขี้อ่อนครับ
ดูอะไรได้
โอ้สวยเมตานอนไหมซีโบ ต้นโอ้ จึง พ่อไป เสียง
เออใช่
สา
เอาตัวมาให้กันได้ไง
สาอย่าตัวได้เขาสิสา
นี่มาเก็บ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 ทิปเร็ว เก็บทิป ค่ากล้วยก่อนเร็ว
สา
เขาจะเอาหางกอดข้อนี่
เขาห่วงพ่อเขาเนี่ย
งอนแล้วงอนแล้ว
เขาไม่เอาพ่อเขาหรอกนั่นเอาหางก่อนแล้ว
งอน ดู
เขาห่วงพ่อเขาเขา
ครับ ติดพ่อครับ
ไม่เอาหรอกพ่อเธออะ
รับคะแนนกันแล้วมา
งอน
ไม่กอดไว้กลัวพ่อเขาไปไหนเขาไม่เอาพ่อเธอหรอก สา
เดี๋ยว
เก็บแล้วเก็บดี
ขอบคุณค่ะ
ชุนจ้าด้วยสวย ชุน
โอ้เฮ้ยต้นโอ
พูดอ่ะอันนั้นแค่ก็ได้
สวยเขาเลย
เออ
สวย
เอาเงินไปไหน เอาให้พ่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
กี่ปีแล้วพี่
ไม่มีน่าจะมีอาหารด้วยเนาะ
เออ
อันนี้กำลังเริ่มครับ
อันนี้สร้างใหม่สิ
ใช่ครับ
ครับผม เรียกพาไปถ่ายกับพ่อใหญ่มา
ถ่ายพ่อใหญ่
พ่อใหญ่พูดนะพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
ครับ
ไม่ค่อยจะกล้าถ่ายไหม
ไม่เป็นไรค่ะครูไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ่ายได้
มาอยากให้ได้ภาพสวยงาม
ได้มาแล้วก็
ถ่ายได้เจ๊สวย เอาเจ๊ถ่ายหนูทั้งนั้น
พ่อใหญ่เราก็อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ
ผู้ใหญ่นี่แสดงว่าอายุมากแล้วเนาะ
เยอะครับ60 กว่าครับ
เจ๊ถ่ายหนูเอาเจ๊ไปหนูไม่เป็นไรหนูใส่ดี
ไปครับเข้ามาเลย
นิ่งครับพ่อใหญ่นิ่งครับ
เข้ามาไม่เป็นไรครับพ่อใหญ่เป็นบารมีครับ
พ่อใหญ่สวย
เอา ขอพรพ่อใหญ่เลยครับเข้ามาใกล้ครับเอา
ไม่เป็นไรเจ๊
โอ้พ่อใหญ่
ร้อย
ให้โชคแล้ว
ร้อย
พ่อใหญ่
ไปใกล้ๆเลย
เข้าจับงานได้เลยครับใกล้ๆเลยครับ
เอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มาเข้ามาเลยเอา บนสูง
โอเคมาถ่ายหนูหนูไปถ่ายด้วยพ่อใหญ่
สาไปเลย
เอา
นี่ครับ
เอานี่
นี่ครับ
ดีไหม
ยามเย็นนะครับ
บนสูงบนสูง บนสูงบน สูง
นิสัยดี
ครับ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ครับโชคดี
อ๋อครับ
ไว้มาใหม่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
มาใหม่นะ
ก็ วันนี้นะครับ ก็มี แขก FC นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับอยู่
ขอให้มากันเรื่อยๆเนาะ
ครับอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ
มาเยี่ยมซุ้มศรีทับไทยนะครับ มา ก็ FC ท่านใดที่อยากมาเที่ยวมาขี่ช้างชมธรรมชาตินะครับ มาถ่ายมาเล่นกับน้องช้าง ก็มาได้นะครับ
มาได้เลย
ยินดีบ้านศรีทับไทยยินดีต้อนรับนะครับ เอา
เรียกแขกเลยเรียกแขกเลย
บารมี
บนสูงบนสูง
โอ้พ่อใหญ่บอกมาเยอะๆนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้กับช่อง Family ศรีทับไทยเราด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ